นี่ก็คือเหล็กรัดแหนบครับ ท่านนี้มาจากจังหวัดยะลา ตำบลลำใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา 95160 โอเค เขาขอมาว่าอยากได้เหล็กรัดแหนบแบบหนานะครับ เขาต้องการใช้ 6 หุนเลย <laughs> โอ้นิสสันฟรอนเทียนะครับ ใช้เหล็กรัดแหนบแบบ 6 หุนเลยนะฮะ อันนี้ 5 หุนนะครับที่ผมทำให้กับเพื่อนๆนะฮะ ก็คือใช้เหล็กหนาประมาณ 5 หุนเป็นเหล็กใหม่นะครับ ที่เอามาตัด แต่อันนี้ 6 หุนครับ โอ้โห เพื่อนๆท่านนี้ขอ 6 หุนครับ สุดจัดเลย เอาไปรัดแหนบของนิสสันฟรอนเทียครับ น็อตเราก็เป็นน็อตหัวปีกนะ แข็งแรงนะครับ ให้ดูเป็นน็อตหัวปีกแข็งแรงเลย อย่างนี้ ก็เอาไปใส่ตรงหลังเพลาเรานะครับ ตรงแหนบนั่นแหละก็คือเอาไปรัดแหนบแบบนี้นะครับ มันก็จะหนาแล้วก็แข็งแรงใหญ่ขนาดนี้เลยครับ ถามว่าหนาแล้วแข็งแรงเนี่ยดีกว่าไหมดีกว่านะครับนะฮะเพราะว่ามันจะได้มั่นคงเวลาขันน็อตเนี่ยโอกาสเทียบจะบิดแหนบเขาเรียกว่าโอกาสที่จะเหล็กรัดแหนบตัวนี้มันงอมันบิดเนี่ยแทบจะยากมาก ดูฮะดูความหนาของมัน <laughs> หนาพอกันเยอะนะครับนะฮะหนาพอกันเยอะนะครับ อันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างนะให้ดูนะครับ ขอบคุณนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้เหล็กรัดแหนบก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ท่านนี้ด้วยนะฮะมาจากหมู่ 4 ตำบลลำใหม่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะฮะถ้าดูคลิปอยู่ก็มาแสดงตนด้วยนะครับนี่ฮะใส่ไปอย่างนี้ครับใส่ไปทางด้านหลังเพลาแล้วนะใส่ตรงแหนบนะครับ ใส่ไปจุ๊บเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ขัน หรือจะใส่ขึ้นก็ได้ครับร้อยขึ้นไปก็ได้ แล้วก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะร้อยลงมาก็ได้ แล้วก็ขันอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราทำไปให้พอดีพอดีเลยนะ ใส่กับนิสสันฟรอนเทียความกว้างของแหนบประมาณ 6 เซนนะครับ ก็จะมีของไททันความกว้าง 7 เซน แล้วก็จะมีแหนบ 10 ล้อก็มีความกว้าง 9 เซนก็มี สั่งเข้ามาได้ครับ ทักแชทมาได้นะครับ เขียนว่าเหล็กรัดแหนบนะครับ ขอสั่งเหล็กรัดแหนบประมาณนี้เลย คู่นี้บินไปจังหวัดยะลาครับ หนา แข็งแรง แน่นอน <laughs> เมื่อวานส่งไปประมาณเท่าไหร่6คู่นะฮะ6คู่ ก็เยอะอยู่พอสมควรเพื่อนๆก็ให้การตอบรับได้ดีเลย ขอบคุณมากๆนะครับ เหล็กหนาถึง 6 หุนนะครับ อันนี้ 5 หุน ก็จะมีความบางกว่านะฮะ5กับ6มันจะต่างกันนิดนึง เห็นไหมฮะ โอ้น้อยท่านนะครับนะที่จะเลือก6 หุนนะครับคือ5 หุนนี่ก็ต้องบอกว่า ขันไปนี่ เหล็กก็แทบจะไม่มีการงอละแต่ว่าถ้าเล่น6ไปนี่โอ้โหเหลือเฟือเลยครับ หนาเท่านิ้วผมเลย โอเคนะก็ทำเผื่อไว้นะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ตัวหนาก็สั่งเข้ามาได้นะครับ หนามาก ดูความหนาของมัน เท่านิ้วผมเลยดูดิดูนิ้วผมเล็กไปเลยอะ โอเคขอบคุณนะฮะ FC จากจังหวัดยะลาด้วยนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับบ๊ายบาย